เอา
จะยิง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอบศัพท์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ
หมวดหมู่อะไร
โดยหมวดหมู่ park สวนสาธารณะโดยมีน้ำหมอ
ทั้งหมดกี่คำวันนี้กี่หน้า
20 คำ
20คำทั้งหมดต้องจำศัพท์กี่หน้า
สามหน้าห้าหน้าห้า
5หน้า3แผ่น
หน้าสามแผ่น
มาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องฟานจะ
มาดูกันนะว่าวันนี้ฟันจะได้กี่คำแล้วพี่ก๊อตจะได้กี่คำแล้วจะโดนคำศัพท์กี่คำ
โอเค
มาดูไปอย่าเพิ่
ขอเวลาท่องก่อนนะคะอันเนี้ย
งสอบ
ขอเวลาท่องก่อน โฟกัสก็ท่องฟันก็ท่องอยู่ เข็มยาวถึงเลข3เราก็จะเริ่มหยิบกระดาษสอบแล้ว
ฟันหยิบแล้ว
น้องฟานพร้อมแล้วนะวันนี้เห็นไหม เดี๋ยวโฟกัสยังไม่พร้อม
อันนั้นของพี่กัสเลยนะ
เตรียมตัวอีก5นาทีสุดท้าย
แต่ขอท่องตรงนี้นะ
ดูว่าวันนี้ใครจะได้เท่าไหร่ฟานเปิดไฟด้วย วันนี้น้องมาแรงนะน่าจะได้เต็มนะน้อง หัวเราะหัวเราะ
ไม่ ฟันเมื่อเช้าฟันเพิ่งกินมดไปด้วยเต็มเลย
บอก
หัวเราะหัวเราะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข็มยาวถึงเลข3สอบแล้วนะ
เลขสี่ดิ
ไม่ได้ เมื่อกี้กัดขอ2เอง
ไม่10 นาทีไงไลฟ์สดก็เป็นเลข4แล้วแหละถูกแล้ว
เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น มีไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่เผื่อพี่การจะลอก
ท่อง เร็วเร็วเร็วเก็บไว้เดี๋ยวพี่กัดลอกเร็วพี่กัดไม่พร้อม
อันนี้ฟันจดไว้เอง หนังสือเขาเยอะ
เร็วเร็วเร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีก3นาที
เปิดอะไรเลยเล่นก่อน
โอ้
Last 3 minutes.
ย
Last 3 minutes. อีกทำไมลูก
Merry Go Round M E R R Y Merry
อันจิกเลข 4เลยนะ
ขีด G O Go
ไม่ได้
ขีด R O U N D Merry Go Round แปลว่าม้าหมุน
อาจีเลข4นะ
อาจีบอกได้เลย พระพระพระ มาติดซะก่อน
เซกิมาให้กำลังใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้า
เดี๋ยวกี่ก็เข้าบ้าน กี่เข้าบ้านมาเลยมา ส่งลาไว้หน่อย
มา มานะจี๊ดนะจี๊ด
พร้อมแล้วเหรอ
น้องไฟบอกว่าพร้อมแล้วอะ
มันยังไม่ได้บอกอะไรเลย
เอาปิดก่อนปิดก่อน
แต่ก็ยังไม่พร้อมเลยอ่ะนะจี๊ดทำไงดี
อีก1 นาทีพูดอยู่นั่นแหละ
ไม่เลขสี่อะมั่ว
เลขสาม
เลขสี่
เตรียมตัว
อีก5 นาทีสุดท้าย
ได้
พรุ่งนี้บทที่สองนะครับการดำรงชีวิตของพืช
นาทีคำว่าสกูตเตอร์แปลว่าเอาเป็นสกูตเตอร์ได้ไหม
หืม
สกูตเตอร์
อยู่ไหนวะ
แปลว่าอะไรล่ะ
มันแปลว่าเครื่องรถของเล่นเด็กที่ใช้เท้าถีบมันยาวอ่ะเปลี่ยนเป็นสกูตเตอร์ได้ไหม
อ๋อ
ได้ใช่ไหม
เราลืมทับศัพท์ไปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยสกูตเตอร์ รถของเล่นเด็กที่ใช้เท้าถีบเหรอ แปลว่าสกูตเตอร์ได้ปะ ได้ด้วยเหรอ หนูว่าไม่น่า
นี่ถ้าเกิดว่าการอ่านเนี่ย
แต่ไม่เชื่อฟ้าเลย
แค่ 5 วันก็จบของม.1แล้วนะ อ้าวเตรียมหยิบกระดาษเลยเวลาแล้ว
ถ้าถ่ายคลิปเล่า
ยังบอกว่าเลขสี่
ใครบอก
นิทาน ถ้าผิดน้อยเดี๋ยวจะไปเล่า
ฮะ ก็เมื่อ
ใครเป็นคน
ถ้า
กี้
บอก
ไม่ผิด
ไอ้นี่แล้วกล้องเขาไอ้นี่เลทไป5
ตา
ถ้าผิดน้อยเดี๋ยวเล่า
นาที
ตากล้องบอกเหรอไม่ใช่บอกเลยการบอก
ถ้า
ตากล้องเลทไป5
เอง
นาทีก็อีก5 นาทีไงที่โกงอ่ะโหไม่เข้าเวลาเดิมเลย
อันนี้ขอเวลาเพิ่มให้คัดสัก20เลยถ้าไม่ถูก เร็วๆเข้า เลขสี่คือสอบคำที่หนึ่งเลย
โอเค กินอันนี้เพื่อเพิ่มพลัง
พี่การ์ดพี่การ์ด
ฮะ
เร็วเร็ว3 นาทีสุดท้าย
หยุดขอหยุดเวลาแป๊บนึงนะ
ไม่ได้
เข้าน้ำก่อนมาที
ไม่เวลามันก็เดินไป
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลยพี่การ์ดเข้าเลยเลย อีก2 นาที
3 นาทีอยู่
สอง ไปถ่ายเคยเข้าห้องน้ำดิ อะไรอยู่เหรอ ขอดูหน่อย
ยังไม่อยากดูหนังสไลด์ตอนนี้
คนดู 3 คนเอ้ยใครมีคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ไม่กดดูสองคนเอง2 3 นาทีสุดท้าย
อีก2 นาที แม่ออกไปแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
เฮ้ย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  แต่จี๊ดนกกระจอกเทศมันภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรหรอ
ในนั้นเขาเขียนว่าอะไร
มีสเปโร่
เอาแค่คำในนั้นก่อน
ไม่ถามว่าอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีหรอ
เอาแค่คำในนั้นก่อนวันนี้ <coughs> เอาเตรียมตัวเอาเลยกระดาษครบแล้ว เอามาการ์ดส่งมา <coughs> หนังสือเก็บ
มาเร็ว ไปเลยฟันปิดแล้วนะ
เขาปิดแล้วฟานปิดแล้วเนี่ยเหลือการ์ด
เอ้ยฟันปิดแล้ว
เขียนชื่อให้เรียบร้อย
เขียนแล้วเขียนเสร็จหมดแล้ว
ฟานเอากระดาษออก
เอาปะเอาไปไม่ต้อง
เอากระดาษออกอันนี้จดไว้ วันนี้สวนสาธารณะ <coughs> สอบวันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่19ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอดูก่อน
อ้าวคำที่หนึ่ง
19ใช่19
สเปโร่
บอลลูน
ก็บอลลูน
บอลลูน บอลลูน คำที่สอง cliff cliff cliff
ลิฟ
รู้แล้วเสร็จแล้ว
อะไรนะลืมแล้วอะ
เสร็จแล้วนะจี๊ดไปเลย
ลิฟ
คำที่สาม hill
ฮะ
hill
ฮิว
อ่า
hill
เฮ้ย
เห็นไหมมีแต่ง่ายทั้งนั้นเลย
ฮิว แปลว่าอะไรนะ
ฮิว
ฮิว
คำที่สี
อะไรอ่ะ
ฮิวแปล่ว่า
kite kite kite
ไหน
ไอฮิวแปลว่าอะไรนะ
มีแต่คำง่ายทั้งนั้นเลย
ฮิวแปลว่าอะไรนะ ฮิวอ่ะ
คำที่ห้า
ฮิวอ่ะ
picnic picnic picnic
ฮิวกับคลิปอะไรอ่ะลืมแล้วอ่ะ
เฮ้ยรู้ขี้ริว
คำช่วยทั้งนั้นเลย
ฮิว
คำที่หก
แปลว่าอะไรอ่ะ
คำที่หกแปลว่า
slider slider slider
ไซเดอร์ โอเค
สไลด์เขียนไงอะ
คำที่เจ็ด baseball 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 ต่อไปคำช่วยที่แปดคำช่วยนะต่อไปอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
bicycle bicycle bicycle
อุ้ยเขียน bicycle ไม่เป็นอ่ะอ๋อตายแล้ว
ต่อไปคำที่เก้าคำช่วยเหมือนเดิม boxing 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 คำที่10 hide and seek
เอ้ย
hide and seek hide and seek
ซิ
โอ้ย
ใช่แล้ว
ต่อไปคำที่11 ice bucket ice bucket ice bucket
เออไอละขีดปะ
ไม่ผิด
ไม่มี
ต่อไป 12คำช่วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
jogging jogging jogging
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ jogging
คำที่13 pigeon
ฮะ
pigeon pigeon
อ๋อ
P pigeon
พริกอีอ่อน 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 แต่ว่านกกระจอกเทศ
ต่อมาคำที่14 race race race
โอเค
Race อ๋อ เอ้ย race อ๋อ
คำที่15 restroom restroom restroom
Race แปลว่าผู้ตัดสินปะ
ต่อไปคำที่16 shuttlecock shuttlecock
อ๋อ
อ๋อ
shuttlecock
อืม Shutter ออก
ชัดชัด
ต่อไป
ให้
17
เดี๋ยว
skateboard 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 18 stopwatch stopwatch
เอ้ยไม่ใช่
stopwatch สามารถเห็นได้ใน iPhone เวลาจะเซตค่าตัวอย่างบางตัว
ไม่ใช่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 
เข้าโหมดของอะไร
รู้แล้ว
ตอบ
น่ะเห็นไหมวันนี้ฟานรู้ทั้งหมดเลยนะ
ก็รู้แล้ว เฮ้ย
ต่อไปคำที่ 20อ๋อ 19 19 trunks trunks trunks
เดี๋ยว 19 ทั้ง
รู้แล้ว
น้องยังรู้เลย
ต้องกินมือเอง
และคำที่ 20
ทั้ง
weight lifting
เฮ้ย
weight lifting
เฮ้ยพี่
weight lifting
อ๋อ
<laughs> ต้องออกสำเนียงภาษาไทยเลยนะ
Lifting
Weightlifting เหรอ อ๋อ เอ้ยก็ว่าอยู่
อ้าว จะทวนแล้ว ตั้งใจฟังให้ดี ไม่คุยขณะทวน คำที่หนึ่ง ดูคำของตัวเองไว้นะ 1 บอลลูน 2 cliff 3 hill
ลืมบอกแปลว่าอะไรวะ
4 kite 5 picnic 6 slider 7 baseball 8 bicycle 9 boxing 10 hide and seek 11 ice bucket 12 jogging 13 pigeon 14 race 15 restroom 16 shuttlecock 17 skateboard 18 stopwatch
ชัด
19 trunks 20 weightlifting
ชัด สเก็ตบอร์ดแปลว่าสเก็ตบอร์ดแป๊บนึงนะสเก็ต
มาเลยส่งย่าง
บอร์ด
โอ้ยพรุ่งนี้นิดเดียวเกินจัง
แปลว่าชัด
โอ้
shutting ปะ shutting
แล้วที่ฮิวแปลว่าอะไรอ่ะ แปลให้หน่อย
5 แผ่นเองอ่ะ
shutting
แบงค์อ่ะ
10 หน้าไง
shutting board เหรอ
แบ่งครึ่งให้แบงค์
แล้วจี
แต่แบงค์มันง่ายนี่แค่
เอ้า
แล้วจี
check amount โอเคโอเค
อันนี้ฮิว
Shutting
แปลว่าอะไร
เออแปลว่าไอเนี่ยลูกขนไก่อะ
Hill มีด้วยเหรอ
นี่
มีคำที่สามอะ
มีด้วยเหรอ
มี
มีคำที่สามหน้าแรกเลย
มีด้วยเหรอ
ใช่มีคำที่สามหน้าแรกเขาจำได้
เออก็ดี
อ่ะ แล้วนี่เกี่ยวกับสวนสาธารณะต้องมี hill hill เราต้องเดินขึ้น hill hill ต้องเดินขึ้น hill ต้องเดินขึ้น
ฮิวต้องเดินขึ้น
อืม
ฮิวต้องเดินขึ้น
หน้าผาหรือเปล่าอะ
ฮิวต้องเดินขึ้น
คิวแปลว่าอะไร
ไปอีกมี
hill เราต้องเดินขึ้น
ไปอีกไปอีก
มันไม่ราบเรียบอ่ะ เพราะมันเป็น
แล้วคลิปอะขอคำว่าคลิปหน่อย
Cliff
มา
กัดรู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้กับฮิวกับคลิปน่ะ
คลิปก็ที่เราทำคลิปอยู่นี่ไง
เอาดีๆนะจิ๊ก
<laughs> คลิปแปลว่าอะไร เวลาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือไปต่างจังหวัดที่ตากอากาศ จะมีร้านอาหารอยู่ อาจจะเป็น cliff ตั้งอยู่ที่ cliff ก็ได้ เช่นที่ชลบุรีก็จะมีร้านอาหารที่ตั้งอยู่บน cliff hill ก็มี hill ไม่ใช่ภูเขาแต่ hill เป็นอะไร
อ๋อรู้แล้วฮิว
ไหนเลย
อ๋อ โถ่เอ้ย
แต่ว่าคลิปอะคืออะไรวะ
อ้าวเตรียมส่งนะจะนับถอยหลังแล้ว
ยัง ไป
10
เดี๋ยวเลขเจ็ดเลขเจ็ดให้ไอ้นี่ตรวจ5 นาทีดิ
9
อาจีนให้ตรวจ5 นาที
8
นี่
7
คลิป
6
เดี๋ยวขอคลิปก่อนขอเอ้ยไปคลิปให้หน่อยคลิปขอคลิปด้วยอาจีขอคลิปด้วย
5
คลิปแปลว่าอะไรปะ
อาจีขอคลิปหน่อย
4
อาจีขอคลิป
มัวแต่เล่นน่ะ
อาจีขอคลิปหน่อย
3 น้องเขาคิดอยู่
ไปคลิปให้หน่อย
2 1
มันไม่รู้เหมือนกัน
แป๊บนึงนะ
0อ่ะให้กัดสูตรแล้วมา
เดี๋ยว
มา ใคร
หน้าผาเหรอ
ถูกต้อง
เอ้ ย
มาดูของกัดก่อนไหนชื่อ
เอาของฟันก่อนเอาของฟันก่อน
คือว่าหน้าผาเหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ดิ
มาดูคำที่หนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่
คำที่หนึ่ง
คำว่าคลิปแปลว่าหน้าผา
บอลลูนเห็นไหมถูกคำที่สอง
คลิป
cliff cliff แปลว่าหน้าผา
อ้าว
ยี่ฟันเขียนถูกแล้วแต่ฟันไปลบทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
Hill เนินถูกให้ได้ kite ว่าว picnic แปลว่าอะไร
ปิกนิก
ปิกนิกแปลว่าอะไร
ก็ปิกนิกนั่นแหละปิกนิก
ไปนั่งปิกนิกนะ
C
ร้านแข่ง
สไลด์ขีดสลับที่กัน
S L I
เอ้ยลืมแก้
เออฟันก็เขียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
SLIDER ขีด
ฟันก็เขียนจริงนะ
เบสบอลก็กีฬาเบสบอล bicycle ผิด ดูให้ดีเขียนยังไง bicycle สลับที่กัน
วีสิ
bicycle อันเนี้ย
เบซิเซล
โอ้ bicycle นี่อุตส่าห์คิดว่าได้ตัวช่วยนะ
ห้า
boxing
หก
แปลว่ากีฬามวยหรือ
ต่อยมวย
แปลว่าต่อยมวย นักมวยมัน boxer ผิดนะเนี่ย
ห้า
Hide and seek sick แปลว่าป่วยนะอันเนี้ย hide and seek ต้องเขียนแบบนี้
ฮะ
เย้
เออน้องเขียน sick ที่โฟกัสเขียนแปลว่าป่วยอ้าววันนี้น่าจะผิดเยอะนะ ไอ
มันอยู่อันนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
bucket ก็ผิด ไม่ได้
บาสเกต BASKET ไม่ใช่เหรอบาสเกตอะ
BUC bucket นี่
bucket เหรอเอานึกว่าบาสเกต
bucket
เนาะ
แต่ว่าปันแปลถูกเฉยเลย
bucket ผิดเต็มไปหมดเลย jogging การ
ของเที่ยง
ห้า
วิ่งเหยาะได้
หก
pigeon ถูกไหมนกพิรวบ
อีกแล้ว
โอเค race แปลว่าแข่งวิ่งrestroom ห้องสุขา
เจ็ดแล้ว แปดแล้ว
shuttlecock ลูกขนไก่
เก้า
skate ผิดตัวเดียวคือตัว A
เอว่าแล้ว
ต่อมา stop นี่ตัวอะไร
B
P
S P
stop ที่แปลว่าหยุดคือตัว
เอ้ย
P ผิด track แปลว่าอะไรมีไหม
ตอบ
แสดงว่ากางเกงมวย T R A
trunk มันอ่านว่า trunk ไม่ได้แท็ก
3 R
กางเกงมวย weight lifting ถูกไหมอ่ะให้ดู
ทิ้ง
ถูก
weight
ลิฟ
ถูก
lifting
ถูก
กีฬายกน้ำหนัก10
โอเค
คำพอดีเป๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11
10 11 อ่ะนับ11 11คำ
แต่ว่าถือว่าแย่ เพราะว่าน้อย
อ้าว
มีคำน้อยแล้วก็ยัง
โมเดลฟัน เนี่ยฟันไปแก้ไหมก็ไม่รู้เนี่ยหน้าผา
บอลลูนลูกโป่งคลิปไม่มีความหมายเออจริงๆอ่ะ
ฟันไปแก้ทำไมอ่ะ
ต้องมั่นใจในตัวเองสิ
ก็ฟันนึกว่าที่นาจิตบอ
โอ้
ไม่คลิปอ่ะต้องแปลว่าหน้าผา
กว่าคลิป
hill แปลว่าเนินเขาผิดสองคำเลย kite แปลว่าว่าวปิกนิกแปลว่าปิกนิก slider สลับที่เหมือนกัน เหมือนพี่กัดเลยเบสบอลลูกเบสบอล
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบสบอลไม่ใช่เหรอลูกเบสบอลมาได้ไง
เบสบอลกีฬาเบสบอลไหน
อ้าว
นี่ เบสบอล
อ๋อ
อ่ะโอเค
เบสบอล
อ้าวผิดอีก
อ่ะ
ลูกเบสบอล
เขาไม่ให้กัดไม่
เอ้า
มันต้องเป็นบอล
ให้
เออ
เบสบอล
bicycle bicycle ถูก boxer แปลว่า
สี่ ต่อยมวย
ต่อมวย
ต่อย
hide and seek ถูกต้อง
ห้าแล้วหกแล้ว
ไอไม่ใช่บาสเกตนะ bucket
เออฟันได้ยินเป็นบาสเกต
เราต้องดูว่าเราท่องอะไรไป jogging ผิดนะแบบนี้ jog
อ้าว อ๋อ
ตัว G
เอ้ย
พีจิออน
pigeon ผิดนะขนาดถามแล้วนะไม่มีตัว I
พีอาร์
red red แปลว่าผู้ตัดสินได้ไง
นั่นมันรีฟิโอ
แข่ง
เออ
เล
restroom ห้อง
ฟันจำ
เลฟิโอ
สุขา
เจ็ดแล้ว
อะไรเนี่ย
เลฟิโอ
เออไม่มี
shuttlecock อะไรอ่ะ ก็เมื่อกี้
ชัตติ้ง
ฟานรู้อยู่แล้วนี่ shuttlecock
ฝันน่าจะไม่ได้ทำฉันหรอก
ฟันได้10อะ
สเก็ตบอร์ดถูกนะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าเหรอ
ต่อมา stopwatch ถูกต้องนาฬิกาจับเวลา
เอ้ยลืมตัวเอ็นได้เก้า
trunk ต้องเป็นอย่างนี้
ได้เก้าเฉย
Trunk แปลว่ากางเกงมวย
ไม่มาได้เก้า
WEIGHT lifting ถูกต้องหนึ่งสองสามสี่
ต้องเป็นกีฬายกน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
5 6 7 8 9 10
อ้าว
เอ้แต่ก็คัด20ได้อยู่ดีแต่ก็คัด20อยู่ดีอ่ะ
ไม่ฟันนับผิดตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องมากกว่า10
อะไร10ก็คัด10
เมื่อวานปกติก็บอกอยู่
อ่ะโอเคเอาไป ถือว่าวันนี้ทำได้ไม่ดีเท่าเมื่อวานเพราะว่าวันนี้คำน้อยและคำไม่ยากแต่ว่า
บอกอะไร 10 คัด10จ้ะ
ท่องน้อย พรุ่งนี้แบงค์เดี๋ยวมีทั้งหมด
โคตรเยอะมี10หน้า
10หน้าจะแบ่งให้อย่างละ5 5กับ5 5แรกกับ5หลังแบงค์นะเพราะว่ามันยาก
อาจีเปลี่ยนกฎใหม่นะ
อ่า อ่า
มากกว่า15คัดแค่5น้อยกว่า15คัด 10 น้อยกว่า
พรุ่งนี้ยากนะ
พี่การ์ดไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนกฎใหม่อันนี้แต่นะจี
ไม่เพิ่มกฎไม่ได้เปลี่ยนหรอกอันนี้เพิ่มกฎมาอีกอันนึง
อ่ะ ใครจะเอาไป
เร็ว
<laughs> ปรากฏว่าโฟกัสทำได้ไม่ดีวันนี้เล่นเยอะเกิน
เร็วกว่า ดีกว่าน้องแล้วกัน
ไม่ใช่เทียบกับน้องไม่ได้
ดีกว่าฟานหนึ่งคำว่ะ
เทียบกับน้องไม่ได้น้องทำดีขึ้น ไปเลยลุกขึ้น
ไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็
น้องทำดีขึ้น น้องทำดีขึ้น
สวัสดีสำหรับวันนี้ก็ bye bye สวัส
ผลคะแนนเราเป็นยังไงบ้างวันนี้พีอใจไหม
ด ค่ะ ฟันดีขึ้นนะจีบอก
ไป ไปกัสอ่ะไม่ดีไปเร็วเล่นหมากขุมก็แพ้
ดีด้วย
ไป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 จะไปเอากีกินข้าวแล้ว
ไม่ให้เอากี่ไป
กีเขายังไม่กินข้าว
เออไม่ให้เอากี่ไปละ